นิทานลูกหนัง ก่อนจะเปิดหนังสือนิทานลูกหนังนะครับหนึ่ง Subscribe หนึ่ง คอมเมนต์นะครับ มาร่วมเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ กว่าทัพหงแดงครับจะพังงาดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยแรกในรอบ สามสิบ ปี มาครองได้สำเร็จในฤดูกาลนี้ครับ พวกเขาเจออะไรมามากมายครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นิทานลูกหนังจะพามาดู สิบ เรื่องจริง สามสิบ ปีที่รอคอยแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ อันดับที่ สิบ ครับลิเวอร์พูลใช้ผู้เล่นไปถึง สองร้อยสามสิบเก้า คน ด้วยเงินกว่า หนึ่งจุดสี่เจ็ด พันล้านปอนด์ครับ นี่คือตัวเลขของความพยายามในการตามหาถ้วยแชมป์ลีกสมัยที่ สิบเก้า ของลิเวอร์พูลครับ จากการรายงานของ บี บี ซี ครับ อันดับที่ เก้า ครับลิเวอร์พูลลงเล่นกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เกม ตั้งแต่ต้นฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นั่นคือ หนึ่งแสนสามพันสี่ร้อยสิบ นาที ไม่รวมเวลาบาดเจ็บนะครับ ก่อนจะทะยานคว้าแชมป์ในสมัยที่ สิบเก้า ทัพหงแดงชนะการแข่งขัน ห้าร้อยเก้าสิบห้า ครั้ง ถล่มประตูคู่แข่ง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ประตู และเก็บแต้มได้ สองพันเจ็ดสิบห้า คะแนนครับ อันดับที่ แปด โดยจำนวนคะแนนสูงสุดที่ลิเวอร์พูลได้มากที่สุดจากคู่แข่งตลอดกาลช่วง สาม ทศวรรษที่ผ่านมาคือ หนึ่งร้อยแปด คะแนนครับ โดยได้จากท็อตแนมฮอตสเปอร์ฮะ การเผชิญหน้ากันทั้งหมด หกสิบ ครั้ง ส่วนการเจอกับคู่แข่งในเมอร์ซี่ไซด์จากเพื่อนบ้านแสนน่ารักครับ อย่างเอเวอร์ตัน ลิเวอร์พูลเก็บ หนึ่งร้อยห้า คะแนนครับ อันดับที่ เจ็ด ครับ ฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ครับ ทัพหงแดงสานต่อความร้อนแรงครับ หลังเปิดฤดูกาลด้วยการชนะ แปด นัดรวดติดกันครับ และฟอร์มดีมีราศีทีเดียวในช่วงครึ่งฤดูกาลแรก แต่ทว่าพวกเขากลับมาพลาดท่า ฟอร์มหลุดต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงปลายปีเรื่อยมาจนถึงขึ้นปฏิทินใหม่ครับ และหลุดวงโคจร ลุ้นแชมป์ให้กับอาร์เซนอลที่คงเส้นคงวาตลอดฤดูกาลคว้าแชมป์ไปครองฮะ โดยอีกเรื่องที่น่าจดจำในฤดูกาลนี้คือ การที่ทีมครับคว้าตัวเจมี่เรดแนปดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีจากบอร์นมัธเข้าสู่ทีมในเดือนมกราคมครับ อันดับที่ หก ครับ ฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าเก้าหก ครับ ทัพหงแดงทุ่มเงินเป็นสถิติเกาะอังกฤษคว้าสแตนคอริเมอร์มาร่วมทีมด้วยค่าตัว แปดจุดห้า ล้านปอนด์ครับ โดยพวกเขาถูกยกให้เป็นทีมเต็งแชมป์ในฤดูกาลนั้น เหนือแชมป์เก่าอย่างแบล็กเบิร์นและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทว่าฮะพวกเขายังไม่สมหวังแชมป์ลีกอีกปี แม้ร็อบบี้ฟาวเลอร์ครับจะระเบิดฟอร์มกดไปถึง สามสิบหก ประตูในทุกรายการครับ อันดับที่ ห้า ครับ หนึ่งเก้าเก้าหก หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เป็นอีกฤดูกาลที่ทัพหงแดงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในลีกครับ มีคะแนนนำในช่วงก่อนปีใหม่ แต่ทว่าอีกแล้วครับ พวกเขาถูกแมนยูไนเต็ดเร่งเครื่องเข้าป้ายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองฮะ ขณะที่พวกเขาจบที่อันดับที่ สี่ อีกทั้งพวกเขายังตกรอบบอลถ้วยหมดทุกรายการตั้งแต่รอบแรกแรกครับ โดยดาวซัลโวประจำทีมในฤดูกาลนี้ยังคงเป็นร็อบบี้ฟาวเลอร์ที่กดไป สามสิบเอ็ด ประตูทุกรายการครับ อันดับที่สี่ หนึ่งเก้าเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้าเก้า เชราอุริเย่ครับถูกแต่งตั้งเข้ามาเป็นกุนซือร่วมกับรอยอีแวนครับโดยหวังผนึกกำลังคว้าแชมป์ลีกมาครองให้ได้ครับแต่ทว่าดูเหมือนอีแวนครับจะไม่ชอบไอเดียนั้นครับและประกาศลาออกในเดือนพฤศจิกายนฮะอูริเย่ครับรับหน้าที่กุนซือแบบเต็มตัวแม้ว่าไมเคิลโอเว่นฮะจะยังคงทำผลงานได้อย่างเปรี้ยงป้างครับกดไป ยี่สิบสาม ประตูทุกรายการผนึกกับร็อบบี้ฟาวเลอร์ครับ สิบแปด ประตูแต่ก็ยังไม่สามารถช่วยทีมคว้าแชมป์ได้เลยสักรายการครับแต่ยังมีเรื่องที่ดีคือพวกเขาครับได้เดบิวต์กองกลางดาวรุ่งอย่างสตีเวนเจอราร์ดสู่ทีมชุดใหญ่ของทีมครับ อันดับที่สามครับ สองพันหนึ่ง สองพันสอง หงแดงเปิดฤดูกาลด้วยการคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพซึ่งผลงานในลีกฤดูกาลนี้เป็นปีที่พวกเขาเฉียดเข้าใกล้การคว้าแชมป์ลีกอีกครั้งครับแม้จะทำได้เพียงแค่จบอันดับรองแชมป์โดยมีไมเคิลโอเว่นเป็นดาวซัลโวทีมที่ยิงได้ ยี่สิบแปด ประตูทุกรายการครับผงาดขึ้นเป็นผู้เล่นชาวอังกฤษคนที่สี่ที่คว้าบัลลังก์ดอร์ไปครองฮะ อันดับที่สองครับ ฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ครับ ความผิดพลาดของคาริอุสครับเมื่อฤดูกาลก่อนทำให้ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลตัดสินใจไปคว้าตัวอาริซอนครับมาจากโรม่าด้วยค่าตัวสถิติโลกของผู้รักษาประตูในขณะนั้นครับซึ่งการมีผู้เล่นที่แข็งแกร่งในทุกตำแหน่งทำให้หงแดงขับเคลื่อนลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จนถึงนัดสุดท้ายครับแม้จะพลาดไปก็ตามนะครับแต่ก็มาประสบความสำเร็จแชมป์ยุโรปเป็นสมัยที่หกของสโมสรได้สำเร็จครับ และอันดับที่หนึ่งครับฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ครับลิเวอร์พูลออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ด้วยการแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์แต่ก็มาเอาชนะเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพรวมถึงยังปลดล็อกคว้าแชมป์สโมสรโลกเป็นครั้งแรกในเดือนธันวาคมด้วยครับ ส่วนในพรีเมียร์ลีกก็ระเบิดฟอร์มชนะไปถึง ยี่สิบแปด นัดจากที่เตะไปแล้ว สามสิบเอ็ด นัดจนกระทั่งหลังจากที่เรือใบสีฟ้าพลาดท่าแพ้เชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็ทำให้หงแดงยุติการรอคอยแชมป์ลีกสูงสุด อันยาวนานกว่า
They've not been hurting,
สามสิบปีลงได้
but how he did.
สำเร็จ แล้วครับรวมถึงยัง เป็นการคว้าแชมป์ใน
It's a club that will always as the English Premier League.
ชื่อพรีเมียร์ลีกครั้ง แรกอีกด้วย และนี่คือ สิบ เรื่องจริง สามสิบ ปีที่รอคอยแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลครับ